ที่นี่มีแต่ภูตผี
ปีศาจรังควานกูดีนัก เจอทั้งนักบวชหมอผีเตรียมตัวไปเกิดใหม่กันได้เลยมึง
พวกมนุษย์สารเลวต่ำช้า
กูให้พวกมึงไปหาหมอผีพาหมอนวดมาทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เมื่อยสักหน่อย
ได้ยินมาว่าฝีมือเธอน่ะเก่งเกินมนุษย์
ไม่รู้สิ
หรือว่าเธอไม่ใช่มนุษย์
ภูตเหล่านี้สมัครใจรับใช้ข้าอยู่ใต้อำนาจแห่งข้า ดูเหมือนว่ามึงกับกูนี่จะไม่สิ้นเวรสิ้นกรรมกันง่ายๆครั้งก่อนนู้นมารดาผู้ใจบาปของมึงกล้าสมสู่กับมนุษย์ ฆ่ามันซะ
ข้าขอฝากลูกข้าไว้กับท่าน
เผ่าพันธุ์ภูตของกูต้องมาแปดเปื้อนกับเลือดมนุษย์ที่ต่ำต้อย วันนี้ กูจะชำระความอัปยศ ด้วยตัวกูเอง มนุษย์กับภูตนี่มันก็เหมือนกัน มีมืดมีสว่าง
ดินแดนทั้งหลายจะตกเป็นของภูตมืดเท่านั้น
คราวนี้แม่งมาทั้งนรกเลย